สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ อันนี้คือผักบุ้งแก้วที่ยายปลูกไว้ในกระถางดำอันนี้ค่ะ เราจะเก็บกินได้เรื่อยๆนะ ช่วงนี้หน้าฝนยายก็เลยเห็นว่ามันงามนะเนี่ย มันออกมาล้นกระถางแล้วนะคะ แล้วยอดมันเนี่ยงามจริงๆอ่ะอยากให้ดู เห็นไหม มันลากดินมา ผักบุ้งแก้ว นะเป็นผักบุ้งขาวแบบทำเย็นตาโฟอ่ะ เอาไปผัดกะปิก็อร่อย ผัดแบบคล้ายๆผัดสตออ่ะ นะผัดกะปิ กุ้งใส่หมูเล็กน้อยหรือหมูสับก็ได้ ทีนี้เรากินไม่ทันในกระถางเนี่ยเราต้องหมั่นดูแล วันนี้ยายจะมาลงดินเลย ลงดินดินตรงนี้เป็นดินที่เคยปลูกกล้วย เราโค่นกล้วยไปหมดเลยนะ แล้วตอนนี้จากที่ ยายเอา มะเขือลงกระถางเนี่ย ตอนนี้ลงดินหมดละ แล้วก็ตัดตกแต่งใบมันโกรนส่วนใหญ่โกรนค่ะเราบำรุงกันใหม่ เพราะว่ายายไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน การที่เรา เอ่อที่บอกไปว่าลงกระถางเนี่ยมันก็ดีจริงแต่เราต้องคอยรดน้ำหมั่นดูแลเราก็เลยลงดินดีกว่าวันนี้ก็เช่นเดียวกันเราจะเอาเอ่อ ผักบุ้งแก้วของเราเนี่ยลงดิน เนี่ยเดี๋ยวยายเทลงดินเลย เนี่ยเห็นไหม ออกมาทั้งยวงเลย นะ ทั้งยวงเลย เดี๋ยวขุดหลุมให้ลึกอีกหน่อยค่ะอ่ะใช้มือนี่แหละ ขุดหลุมให้ลึกอีกหน่อยแล้วก็วางอันนี้ลงไปเลยผักบุ้งเนี่ย นะ วางลงไปเลย เดี๋ยวให้มันลาก เลื้อยไปตามดินแถวเนี้ยแล้วเราก็มาเก็บ ได้สบายเลย นะ นี่เห็นไหม ผักบุ้งแก้ว หรือผักบุ้งขาวนี่แหละ นี่ค่ะ เราก็ ลงดินเลย อันนี้มี ต้นอัญชันอยู่ต้นหนึ่งเราถอนดีกว่าตรงนี้ไม่อยากให้อัญชันขึ้นเดี๋ยวอัญชันเราก็ไปทำที่ใหม่ อัญชันที่จริงมีต้นสองต้นก็พอละดึงออกเลยเนี่ยดึงออกเลย ไม่เอา นะคะ เอาผักบุ้งดีกว่า ผักบุ้งนี่เราทำน้ำปั่นก็ได้ไปผัดไฟแดง นะ ผัดน้ำมันหอย ใส่เต้าเจี้ยวอันนี้หักแล้วเดี๋ยวเราปักอีกเนี่ยเห็นไหม ที่มันลงมาจากกระถางเนี่ยพอลงดินเนี่ยมันจะมีรากจับเลยเนี่ยราก เห็นไหม เนี่ยราก ติดเลย มันเหมาะสำหรับลงดินเนี่ย ดีเลยรากเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราแทบจะไม่ต้องรดน้ำอะค่ะ ถ้ามีหน้าฝนอย่างเงี้ย ฝนตก เนาะ อืม เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่ง อันนี้เด็ดออกไปก่อน นะ อีกกระถางหนึ่ง ลงดินเหมือนกัน นี่ค่ะ ลงดินเหมือนกันให้มันอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย อันนี้เดี๋ยวก็ปัก เห็นไหม ผักบุ้งขาวหรือผักบุ้งแก้ว ยายซื้อพันธุ์มาปลูกกินไม่หวัดไม่ไหวกินมาเรื่อย อยู่ในกระถาง แต่บ้านไหนที่ไม่มีที่กว้างๆลงดินเราก็ลงกระถางก็ได้หมั่นเก็บเนี่ยหมั่นพรวนดินอย่าให้แข็งนะดินน่ะ อย่าให้แข็ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลงอีก แล้วแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยผักบุ้ง แต่เราต้องถอนหญ้าพวกวัชพืชออกด้วยนะ ไว้แต่ผักบุ้ง เช้ามาเราก็ค่อยมาเก็บ นะ อีกสัก สัปดาห์หนึ่งยายว่าก็ได้เก็บละ เนี่ยมันแตกดีจังเลยเนี่ย แตกดีจังเลย ลองทำกันดูนะคะ ผักบุ้งลงกระถางแล้วก็มาลงดินค่ะ นะ บำรุงสายตาดีมากๆเลย มีไฟเบอร์สูงด้วย นะ เนี่ยโอ้ไปกินไอ้ร้านไอ้พวกสุกี้เนี่ย ผักบุ้งนี่จานหนึ่งก็ไม่รู้เท่าไหร่แพงนะ ที่เราจะต้องมาลวกเนี่ยแพง ถ้าเราปลูกเองเนี่ยโอ้ดีมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ ปลูกลงกระถางเอาเม็ดมาหว่านหรือหว่านลงดินเลยก็ได้ นะ มันรดน้ำมันนิดนึงอยู่ใกล้อ่างเนี่ย บ้านยายก็จะ มีอ่างไว้เป็นจุดๆ ซื้อมาอ่างใหญ่ๆเป็นจุดๆ นี่จุดนี้อีก เนี่ยโอ่ง ทั้งนั้นเลยเดินไม่ไกลนะคะ ดีมากๆเลย โอเค ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ เรามาทำสวนด้วยกัน ดีต่อใจที่สุด โชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ